Go, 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 go.
เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักวันนี้นะครับ ว่าน้ำหนักผมขึ้นไปเท่าไหร่นะ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสาม เลยทีเดียวนะครับ ขึ้นมาสูงมาก โอเคครับผมอ่ะนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทานมื้อเช้ากันนะครับ มื้อเช้าวันนี้นี้เรามีแกงส้มนี้นะครับ แกงส้มมะกอก แล้วก็ไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างเหมือนเดิม มีในส่วนของอ่าห่อหมกนะครับห่อหมกชิ้นหนึ่งเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมื้อเช้าอ๋อลืมไปข้าวลืมข้าว นี่นะครับก็จะเป็นข้าวไข่เจียวตัวนี้นี่นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาทานมื้อเช้ากันเลยนะครับนี่ครับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็มีข้าวมันไก่นะครับ สั่งมานี่ครับข้าวมันไก่ธรรมดานะครับ แล้วก็ไข่ต้มห้าฟองนะครับ นี่นะครับก็คือมื้อเที่ยงของเรานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาทานกันเลยนะครับ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตอนกลับบ้านนะครับ มื้อเย็นมื้อเย็นวันนี้นะ อยากกินนะครับ อยากกินอีกแล้วนะ ในส่วนของตรงนี้ ส้มตำปูปลาร้านะครับ ส้มตำปูปลาร้าถุงหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วเราก็มีข้าวเหนียว นี่นะครับข้าวเหนียวถุงหนึ่งแล้วก็ไก่ย่างสามไม้นะครับ ก็วันนี้แคลอรี่ยังกินเข้าไปไม่เยอะนะครับ ก็เลยทานได้นะครับ ในส่วนของส้มตำเนาะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทานส้มตำก่อนนะครับ เป็นมื้อเย็นแล้วเดี๋ยววันนี้จะเวทนะครับ เวทก็อาทิตย์แล้วเวทหน้าอกไปแค่ครั้งเดียวเอง วันนี้นะครับจะไม่สับสนนะเวทหน้าอก วันนี้ก็เป็นเวทแขน อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เวทหน้าอกนะครับ เออเวทแขนไปครั้งหนึ่งแล้วก็ติดงานติดไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับอาทิตย์นี้นะครับ วันจันทร์ก็กะว่าจะเป็นการเล่นเวทแขนอีกเหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นหน้าอกนะฮะอ่ะโอเคนะครับ ตารางก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าหลังจะอาจจะถัดไปสักสองวันนะครับเขาเล่นหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทานกันก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับ